เหมือนฝัน แค่ไปเติมน้ำมันในปั๊มประจำจู่ๆได้ลอตเตอรี่จาก คนแปลกหน้า แจ็คพอตแตก สามสิบเจ็ด ล้านเผยชัดๆ จะเอาเงินไปทำอะไร ตามข่าวประชาสัมพันธ์หญิงชาวอิลลินอยส์ได้รับตั๋วลอตเตอรี่ Lucky Day Lotto จากลูกค้าประจำที่ร้าน Fas Mart ใน Loves Park ซึ่งอยู่ห่างจากชิคาโกไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ แปดสิบห้า ไมล์เจ้าหน้าที่หน่วยงานลอตเตอรี่ระบุว่าผู้โชคดี ตกใจแทบแย่ หลังจากถูกรางวัล หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาท จากตั๋วลอตเตอรี่ที่จู่ๆก็ได้รับจากคนแปลกหน้าในปั๊มน้ำมันที่มอบให้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ ตั๋วราคา หนึ่ง ดอลลาร์ ประมาณ สามสิบเจ็ด บาท ถูกรางวัลในช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน เนื่องจากถูกทั้ง ห้า หมายเลขหมายเลขที่ถูกรางวัลคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สาม สี่ หก และ หก ได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาท และร้าน Fas Mart จะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลจากการขายตั๋วที่ถูกรางวัลนั่นก็คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ สามจุดเจ็ด แสนบาท หญิงผู้โชคดีที่ถูกรางวัลแจ็คพอตเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนและปิดหน้าของเธอขณะที่เธอถ่ายรูปด้วยเช็คใบใหญ่ของเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล เธอบอกกับเจ้าหน้าที่ลอตเตอรี่เมื่อเธอรับรางวัลและกล่าวว่าเธอตั้งใจที่จะนำเงินที่ได้รับไปช่วยปู่รวมทั้งซื้อรถและบ้านใหม่ด้วยส่วนเงินเพิ่มเติมจะนำไปเป็นเงินออมการถูกรางวัลแจ็คพอต Lucky Day Lotto โอกาสเกือบหนึ่งใน หนึ่งจุดสอง ล้านเทียบแล้วต่ำกว่ารางวัลใหญ่อย่าง Powerball หรือ เอ็ม อี จี เอ Millions อย่างไรก็ตามมีเพียงอิลลินอยส์รัฐเดียวที่อนุญาตให้ผู้เล่นร่วมจับรางวัลวันละสองครั้ง